ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าในสมัยก่อนโน้น การยกทัพจับศึก ไม่ว่าจะเป็นพลช้างพลม้า และก็ทหาร ทุกๆคนนั้นต้องเดินทาง วางผังให้ดีวางแผนให้ดี กลยุทธ์ให้ดี ถึงจะสามารถเผด็จศึกได้ นอกจากนี้ความฉลาดของนายทัพนายกอง นายทัพนายกองต้องฉลาด มองคนนอกมองคนในมองข้าศึกออกหมด มองตาก็รู้ใจแล้ว คิดออกมองได้ใช้คนเป็น เป็นที่ยามาของเจ้าพระยาบดินทร์เดชา พระยาเจ้าบดินทร์เดชานั้น อยู่ในรัชกาลที่3มีศึก ทั่วไปหมดเลย พระองค์ก็สั่งให้ รัชกาลที่3และพระยาบดินทร์เดชาไปปราบศึก เมืองเขมรนู่น ไปไกลมากเลยนะ แต่จะไปไกลก็ต้องผ่าน ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของวัดเทพลีลา และแถวนู้น แถวจังหวัดจันทบุรีจังหวัดระยองนู้น วัดลุ่ม ตั้งพักตั้ง ทัพอยู่ตรงนั้น แต่ถึงจะไปเขมร กัมพูชาดังกล่าว เมื่อรบชนะกลับมาก็นึกถึง วัดหรือสถานที่เคยพัก ให้ความอบอุ่นให้ความสบายใจมีร่มไม้ชายคาดีชาวบ้านดีเอื้ออาทรดังกล่าวแล้วก็สร้างวัดขึ้น สถานที่อยู่ของท่าน ไม่ว่าจะเป็น วัดจักรวรรดิราชาวาส วัดชัยชนะสงครามและวัดเทพลีลา วัดเทพลีลาก็ไปตั้งพัก ไปตั้งฐานทัพอยู่ตรงนั้นก่อนเดินทาง มันเป็นเรื่องยากนะ ไม่ว่าจะเป็น พลทหารม้าพลทหาร ทั่วๆไปปืนใหญ่ นอกจากนี้แล้ว เสบียงกังก็สำคัญ ต้องเตรียมให้หมด ต้องไว้ใจคนให้หมดเลย เมื่อเสร็จศึกรบชนะแล้วก็กลับมา เมื่อ ท่านอายุมาก ก็ถวายที่ให้กับวัด ที่วัดตึกวัดชัยชนะสงครามก็ดี ที่วัดจักรวรรดิราชาวาสก็ดี ถวายสร้างวัด เป็นพระอารามหลวงทั้งหมด วันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาด พระธรรมวัชรวิสุทธิ์ ระลึกถึงคุณูปการพระเถรานุเถระในอดีต และพญาบดินทร์เดชา สร้างวัดอุตสาห์สร้างวัดอุปถัมภ์บำรุงโดยตลอด จึงทำบุญอุทิศให้ระลึกถึง ที่มีแผ่นดิน ปลูกสร้างวัด เป็นโบสถ์วิหารการประเรียนต่างๆ ก็ท่าน นอกจากนี้แล้ว เป็นอยู่สุขสบายไม่ลำบาก เพราะฉะนั้นในการ ทำวัดสวดมนต์ก็ดี พิจารณาก็ดี ปฏิสังขายโยนิโส ใครควรดีๆและก็แผ่ผลบุญดังกล่าว ขอบุญดังกล่าวจงบังเกิดมี แก่คณะสงฆ์วัดจักรวรรดิราชาวาส วัดชัยชนะสงคราม เทวัดเทพลีลาและแก่เจ้าพ ญาบดินทร์เดชาด้วยเทอญ